โรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่ เป็นโรงเรียนสังกัดสำนักงานบริหารการศึกษาเอกชน ตั้งอยู่บนเนื้อที่ 4 ไร่ 1 งาน 97 ตารางวา มีดร.พยุงศักดิ์จันทรสุรินทร์ อดีตเลขาธิการสำนักงานวัฒนธรรมแห่งชาติเป็นประธานกรรมการที่ปรึกษา ดร.ตะวันสื่อกระแสเป็นผู้จัดการ และมีดร.อุทัยสื่อกระแส เป็นผู้รับใบอนุญาตและผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบัน โรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่ มีครูอาจารย์ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ รวมทั้งบุคลากรภายในจำนวน 150 คน มีนักเรียนชาย และนักเรียนหญิง รวมกันจำนวนทั้งสิ้น 2,000 คน โรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่ เปิดทำการสอนรวม 5 ระดับชั้น ระดับเตรียมอนุบาล Pre-Kindergarten ระดับอนุบาล Kindergarten ระดับประถมศึกษา Primary School ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น Secondary School ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย High School และห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 The Intensive English Program ทุกวันในเวลา 8 นาฬิกา นักเรียนทุกคนจะเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ แผ่เมตตา เพื่อให้จิตใจสบาย พร้อมที่จะศึกษาเล่าเรียนและร่วมกิจกรรมต่างๆด้วยสมองที่แจ่มใส ทั้งนี้ โดยจะมีครูอาจารย์ของโรงเรียนให้การอบรมและแจ้งเรื่องราวต่างๆที่ควรทราบ หมุนเวียนสับเปลี่ยนในแต่ละวัน สำหรับนักเรียนที่มาสาย หลังจากธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาเรียบร้อยแล้ว ครูเวร จะเป็นผู้อบรมชี้แนะว่ากล่าวตักเตือนกำหนดโทษ เพื่อให้สามารถปฏิบัติตนได้ตามระเบียบข้อบังคับ จากนั้นนักเรียนทุกคนจะแยกย้ายกันเข้าชั้นเรียน พบปะอาจารย์ประจำชั้นเพื่อรับทราบเกี่ยวกับเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ ก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมการเรียนการสอน สำหรับนักเรียนที่มาสายอีกส่วนหนึ่ง คือหลังจากที่อาจารย์ประจำชั้นตรวจเช็ครายชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถือว่าเป็นหน้าที่ของนักเรียน ที่จะต้องไปขออนุญาตเข้าห้องเรียนจากฝ่ายปกครอง จากนั้นจะเริ่มเรียนวิชาต่างๆรวม7คาบต่อ1วัน โดยครูอาจารย์แต่ละรายวิชา เป็นฝ่ายรับผิดชอบหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยน นอกจากให้นักเรียนทุกคน ได้มีความรู้ในวิชาต่างๆการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม และการให้นักเรียนทุกคน ได้ประพฤติปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับของโรงเรียน เป็นสิ่งที่ถือปฏิบัติมาโดยตลอด นับตั้งแต่การปฐมนิเทศนักเรียนใหม่ เพื่อให้ทราบระเบียบข้อบังคับของโรงเรียน การพบปะของผู้ปกครองนักเรียน ช่วงเปิดภาคเรียน เพื่อรับทราบระเบียบแนวปฏิบัติต่างๆอันจะเป็นส่วนให้นักเรียนได้ประสบผลสำเร็จตามมุ่งหวัง การพบปะอบรมบ่มนิสัย แก้ไขสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ในคาบพบปะของอาจารย์ประจำชั้น การประชุมประจำสัปดาห์ของนักเรียนแต่ละระดับชั้น การประชุมประจำสัปดาห์ในวันสุดท้ายของสัปดาห์ ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนของโรงเรียนทุกคน เป็นเยาวชนที่มีคุณภาพ ทั้งในด้านวิชาการความรู้และคุณธรรมที่ดีงามควบคู่กันไป นอกจากการเรียนการสอนและการปลูกฝังคุณธรรมที่ดีงาม โรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่ ยังจัดให้มีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ในหลายรูปแบบ เพื่อให้นักเรียน สามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองทั้งในปัจจุบันและในอนาคต อาทิ การปลูกฝังให้นักเรียน ได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมด้วยตนเอง ทั้งรายบุคคลและรายกลุ่ม การรับผิดชอบงานโครงการต่างๆที่ผู้สอนมอบหมาย การร่วมกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ ของกลุ่มวิชาต่างๆที่จัดขึ้นตามปฏิทินของโรงเรียน การร่วมกิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา กิจกรรมสนับสนุนวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม พิธีถวายพระพรเนื่องในวโรกาสวันพ่อแห่งชาติ วันแม่แห่งชาติ และวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กิจกรรมเดย์แคมป์ และการอยู่ค่ายพักแรม ของลูกเสือเนตรนารีแต่ละระดับชั้น กิจกรรมปลูกป่า เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนทุกคน ได้รู้จักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กิจกรรมสนับสนุนความสำคัญของเยาวชน ในวันเยาวชนแห่งชาติ กิจกรรมการแข่งขันกีฬาสี Sport Day และการแข่งขันกีฬาทั้งภายในและภายนอก เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และมีความภูมิใจในเกียรติประวัติและรางวัลที่ได้รับ กิจกรรมทัศนศึกษานอกสถานที่ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะทำให้นักเรียนของโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่ทุกคน ได้บังเกิดความรู้และความสามัคคี อันจะเติบใหญ่กลายเป็น เยาวชนที่มีคุณภาพในภายภาคหน้า กิจกรรมงานนิทรรศการผลผลิตทางด้านการศึกษาหรืองานประจำปีของโรงเรียน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนทุกคน ได้แสดงออกถึงผลงานและความสามารถในด้านต่างๆให้ผู้ปกครองและนักเรียนจากสถาบันต่างๆได้ชมกัน กิจกรรมการนำนักเรียนร่วมส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ทั้งภาครัฐและเอกชนทุกรูปแบบ อาทิกิจกรรมทำบุญเมืองเชียงใหม่ งานสืบชะตาหลวงวัดกู่เต้า งานสืบสานประเพณียี่เป็งเชียงใหม่ พิธีพระราชทานปริญญาบัตรบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือ และมหาวิทยาลัยแม่โจ้ กิจกรรมโครงการ To be Number One กิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ อาคารสถานที่ อุปกรณ์เทคโนโลยีเป็นอีกส่วนหนึ่ง ที่ถือเป็นนโยบายของโรงเรียน ที่จะต้องจัดหาและพัฒนาเพื่อประโยชน์สำหรับนักเรียน และบุคลากรที่จะได้รับ นับตั้งแต่ห้องสมุดเพื่อการศึกษาค้นคว้าของนักเรียน และบุคลากร ศูนย์ปฏิบัติการทางภาษา เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาภาษาต่างประเทศ ในเรื่องสำเนียงการพูดได้ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษา ศูนย์วิชาการต่างๆ เพื่อให้นักเรียนใช้เป็นสถานที่สืบค้นหาความรู้เพิ่มเติม ศูนย์การเรียนรู้ในด้านต่างๆ พร้อมอุปกรณ์ เพื่อให้นักเรียนของโรงเรียน ได้ฝึกฝนเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบโทรทัศน์วงจรปิด และเพลตติ้งคอมพิวเตอร์ และระบบทีวีวอลสำหรับแจ้งข่าวสารที่ทันสมัย ศูนย์คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ต ศูนย์ e-learning และระบบเครื่องมือต่างๆที่ทันสมัย จากปณิธานอันแน่วแน่ เราจะมุ่งพัฒนาโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่ สถานศึกษาที่เรารัก ไปสู่สถานศึกษาที่มีคุณภาพ แม้จะเป็นช่วงเวลาที่ไม่นานนัก แต่เราก็ภูมิใจในสิ่งที่เราได้รับ เราจะไม่มีวันหยุดนิ่ง เราจะก้าวต่อไป เพื่อให้เป็น สถาบันการศึกษา ที่รองรับ และให้บริการเยาวชน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดไป
แดนวิชาสร้างค่าของคน แดนยุวชน งามพร้อมหล่อหลอมความดี แดนสร้างศักดิ์สร้างสี สร้างเกียรติทวี สร้างชื่อเสียงไกล แดนวิไล สร้างสังคมเรียบพร้อมคุณค่า น้ำเทพดิน คือถิ่น สถาบัน เรา พ้องพี่น้องกัน สถาบัน สรรสร้างความดี รวมความสามัคคี ศักดิ์ศรี และความศรัทธา น้อมกตัญญูตา สร้างค่า สร้างเยาวชน แดนวิชา สร้างค่าของคน แดนยุวชน งามพร้อมหล่อหลอมความดี แดนสร้างศักดิ์สร้างสี สร้างเกียรติทวี สร้างชื่อเสียงไกล แดนวิไล สร้างสังคม เพียบพร้อมคุณค่า น้ำเทพดิน คือถิ่น สถาบัน เรา พ้องพี่น้องกัน สถาบัน สรรสร้างความดี รวมความสามัคคี ศักดิ์ศรี และความศรัทธา น้อมกตัญญูตา สร้างค่า สร้างเยาวชน